อ่ะมาแล้วอัดคลิปแล้ว อุ้ยเชี่ย ถึงแล้ว เฮ้ย อุ้ยหลบนี่ไงมีช่องโหว่เฮ้ย มีช่องโหว่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่ ไอบีม ไอบีม ไอ บีม
Player 2 wins.
ไอบีมไอบีม
Artemis.
ตัวเดิมนี่แหละน้องริน เอ้า มา เอาตัวที่น้องรินชอบมาเลย โอ้โห เชียร์แล้วไง เชียร์แล้วไง โอ้ด่าน Steven Universe Demon Island น้องลินจะได้เจอพลังของบอลกิงกี้
3, 2, 1, brawl!
บอลกิงกี้ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยชิบหาย อุ้ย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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วอุ้ย ปิ้ว โอ้บอลกิงกี้ เฮ้ยบอลกิงกี้ บอลกิงกี้ อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองโดนฉีดยามาเหรอ น้องริน น้องริน เจ็บนิดๆนะ เฮ้ยน้องรินพี่ฉีดยาให้น้องบ้างเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพี่จะฉีดยาให้น้องเอง เจ็บนิดๆนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเชี่ย X burner X burner บีมบีมเฮ้ยไอ้บีมบอลกิ๊กกี้ กูเกลียดมุกนี่หว่า โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ยจำท่าตอนที่ไอ้โงกู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพระเอกสุดท้ายเป็นไอ้เหี้ย เอามาดิ มา มาวะ มาดิ อุ้ย อุ้ย ตัวนี่ อุ้ย
Player 2 wins.
น้องรินน้องริน เห็นบนมือพี่ไหม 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 พี่ถืออะไรอยู่
Artemis.
พี่ถืออะไรอยู่น้องริน พี่ถือบอลกิ๊กกี้อยู่
Wu Sha.
เดี๋ยว ไอ้สัตว์กูเล่นศาสนากูจะ เล่นศาสนา เล่นศาสนาหนาจะโดนฟ้องไหมวะ เดี๋ยวอาตมาจะตบให้หัวแบะเอง นี่อาตมามาจากสวรรค์เพื่อมาตบขุมนรก เจ้าปีศาจลายสีเหลือง
Three, two, one, brawl!
อาตมาพร้อมจะตบหัวเจ้าแล้ว นี่คือหอกอาตมา รับ นี่คือกำปั้นอาตมา เตรียม รับไป อุ้ย บัง กำปั้นอัดอุ้ย เฮ้ยกับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำปั้นอัดพลังจิต กำปั้นอัดพลังจิต อุ้ยอุ้ยอุ้ย อาตมาปิว เฮ้ยน้องรินรับ อาตมามาพร้อมกับลูกระเบิดหันษา กำปั้นอาตมา ปิดอุ้ยอุ้ยกำปั้นอาตมา กำปั้นอาตมามาแล้ว ปิดขาด โอ้ย โอ้ กูเล่นศาสนากูจะบาปไหมเนี่ย มา ไร อาตมาอุ้ยอาตมา อาตมา อาตมาอาตมา ระโอ้ยอุ้ย ไร ไร อาตมาวิคา มาดิ พร้อมแล้ว อุ้ยอุ้ย เพื่ออาตมาปิว หูฝอยเหรอ อาตมามาแล้วมาแล้วอาตมามาแล้ว ไม่ช่องว่างไม่ช่องว่างไม่ช่องว่าง อุ้ยอาตมาเฮ้ย อุ้ยหลบ มาอาตมาว่างแล้ว กายยุนอยู่ในตัวกายนั้นอยู่ในตัวเราอาตมาโพ ลาก่อนนะน้องหมา ไอ้แต่กูจะเล่นอย่างนี้เปล่าเนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาละไว้เจอกันใหม่ Adios.